อืมเจ๋งไหม ประวาดอะไรนะ
ใจ
กระต่าย วาดเป็นเถอะ เขียนเลขให้พ่อดู สักสามตัว เขียนเลขเป็นเปล่า
สิบ สิบ สิบ
หืม
สิบสิบ
เลข10 1 1 0เหรอ เขียนเลขให้พ่อ
น้อง น้องน้อง
โอ้ยมีน้องนาด้วยเหรอ น้องนาคือใคร โอ้วาดสวยแท้
ไป
เป็นรูปอะไรนั้น หืม
สูตรนี้ไม่ตายตัวจริงๆค่ะ ไม่ใส่แค่1ช้อนโต๊ะเองอะ
พ่อวาดอะไรนะ